สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ บ่หนาวมื้อเดียวครับ มื้อนี้หนาวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย หนาวแฮงครับมื้อนี้ มื้อนี้ใส่กับบ่หลายหลังเลยพี่น้อง 10 หลังนี่แหละครับ เป็นหมายเก่าเขาเจ้า โอ้ หนาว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 พี่น้อง นี่ครับเป็นหมายข้างไฮ่นาปังเขาเจ้า ฮอยเขาเจ้าหมาย ฮอยเขาเจ้าใส่เต็มอยู่พี่น้อง ฮอยเขาเจ้าใส่เต็มอยู่ครับ มันสิบ่เหลืออยู่บ่พี่น้อง ใส่หม่องใดก็บ่ทันเขาเจ้าดอกครับ ขวยเพิ่น ขวยเก่าครับ ไป มาลุ้นนำกันพี่น้อง เฮ้ย หนาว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  เฮ้ย ไม้กระดาษไม้เขาเจ้าเต็มอยู่ครับ เป็นไม้ใกล้บ้านนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ไกลครับ แล้วก็ใส่อยู่ในคูห้วย สี่ห้าหลังครับ หม่องละเล็กละหน่อยครับผมพี่น้อง เอา มาลุ้นนำกันหลังแรกพี่น้อง พุ้นน่ะ ไม้เขาเจ้าใส่เต็มอยู่ อุ้ย มันบ่พี่น้อง มันบ่ ฮึบ โอ้โห ปื๊ด ฮอยกินข้าว ฮอยกินข้าวพี่น้อง กับเฮาบ่เอาเลยครับ เฮ้ย ฮูหนึ่งอยู่ข้างในพี่น้อง บ่รู้ว่าหนูสิอยู่บ่ แต่ว่ามีฮอยกินข้าว ฮอยกินข้าวก็หนูน้อยบ่นี่พี่น้อง อีกหลังหนึ่งอยู่ไสวะ หลังหนึ่งอยู่นี่ละ ใส่ละ กายแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย ฮอยเกล็ดข้าว กลับเลย นี่ครับ โอ้ย นก <laughs> นกปากห่างครับผมพี่น้อง ลงกินหอย น่ะ เขาเจ้าไม้โฟมเว้ย อู้ พี่น้อง <laughs> เขาเจ้าเกี่ยวหญ้า อีกหลังหนึ่งอยู่ไสน้อบัดนี้พี่น้อง ใส่ไปวางได้ล่ะ หาก่อนเด้อครับ อุ้ย โอ้โห มันลากกับผมขึ้นไปเทิงๆ พุ้นน่ะ หนูอิหยังวะ หนูท้องขาวบ่พี่น้อง มีหนูอยู่เด้นี่ จักสิแม่นหนูหยังเด้อครับบัดนี้ ไปครับ อยู่ข้างคันนาอีกสามหลัง ขวยเก่าๆ ครับ ฟ้าวเด้อครับพี่น้อง หนาว เฮ็ดงานครับมื้อนี้ เลยได้ยามแบบฟ้าวๆ เฮ้ย มื้อวานนี่บ่หนาวครับ เมื่อวานไม่หนาวเลยพี่น้อง เบิ่งขวยเก่าเพิ่น เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งขวยเก่าเพิ่น นี่ครับขวยเก่าเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง จักอยู่บ่อยู่บุ ฮอยเอาขี้ดินเข้าไปอั้นไว้ นี่ขวยเก่าเพิ่น นี่ เบิ่งหลังนี้ก่อนครับ คือบ่ สิบ่หนิมซิ่งบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง ใส่ไปวางได้ล่ะ โอ้ นี่ครับ ฮอยกินบ่ หนิมซิ่งซะละมั้ง หม่องนี้ เอา ขอแก้ก่อนครับผม โอ้ย ขี้ดินทั้งเปียกๆ อยู่นะ ว่าใส่ไปทางพุ้นอยู่ครับ ทางแปวเพิ่น มาบ่พี่น้อง เอาบ่ เอาไหม เอาไหม พี่น้องเอาไหม ใส่ละ ใส่ไปวางได้ละ ใส่ไปใส่ละพี่น้อง ทางนี้บ่ โอ้โห บ่มาเลยครับ โอ้โห บ่เอากลับเลย อีกหลังหนึ่งใส่ไปใส่วะพี่น้อง หลังหนึ่งหรือสองหลังนี่นะครับ นี่ นี่ ฮึบ โอ้ย ปากแปวก็บ่เอาพี่น้อง ปากแปวก็ไม่เอาเลย เบิดอีหลีบ่ หลังสุดท้ายอยู่หม่องใดล่ะ ปากขวย เบิ่งขวยเพิ่นครับ ขวยเก่าๆ พี่น้อง โอ้ย บ่เอาเลยครับ ฮอยกัดหญ้าอยู่เด้ <laughs> ฮอยกัดหญ้าเก่าๆ บ่เป็นหยังครับ ไป อยู่แต่ฝั่งห้วยเฮาอีก ห้าหลังบ่พี่น้อง หม่องรถจอดพุ้นนะครับ โอ้ ว่ามันสิเซาหนาวพี่น้อง บ่หนาว โอ้ บ่เซาครับ หนาวคือเก่า พุ้นน่ะ 7 โมงแล้ว ดวงอาทิตย์บ่ทันขึ้นอยู่พี่น้อง ไปครับ นี่ตาฝั่งห้วยเฮา ลุ้นในตาฝั่งห้วยพี่น้อง มีอีกสี่ห้าหลังครับ เป็นไดพี่น้อง มันหมานเด้อ ปูเด้อ ใส่ไว้ใส่ละพี่น้อง ใส่ไว้วางได้แล้วครับ เอ๊ะ ว่ามันใส่ไว้นี่นะ เอ้า กับเสียบ่ครับ เอ้า กับเสียไปใส่แล้วพี่น้อง นี่ครับ ฮอยผมใส่ แม่นบ่ โอ้ย พี้อยู่ลุ่มพี้ อุ้ย เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ติดขาครับผมพี่น้อง เอา เก็บก่อนครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> หาซอกต้องโดน มันหลากลงมาลุ่มนี่ครับ เอา หลังต่อไปพี่น้อง โอ้ เกือบบ่ได้แล้วครับ บ่มีเสือกด้วยหลังนี่ หลังนี้ใส่ไปนี่ อุ้ย ฮอยเกล็ดเขา บ่เอากลับแล้วครับผมพี่น้อง ไปครับ ใส่ไปสองหลังบ่พี่น้องทางนี้ แม่นบ่วะพี่น้อง ผมใส่ผมก็บ่ได้หมายเด้ จำบ่ค่อยได้ปานใดครับ อันนี้บ่ได้ใส่ติ โอ้ยผมพีเบิ่งผมบ่ได้ใส่ติพี่น้อง น่าจะบ่ได้ใส่บ่ครับ จำบ่ได้เด้พี่น้องไปครับ โอ้เกิดมันลากไปไกลกว่านี้แล้วนี่ <laughs> ขามน้ำครับ เอาล่างมันนี้ก่อน ขามน้ำมากพี่บัดนี้พี่น้อง อึ๊บ ใส่ไว้เลาะนี่แหละ พี่น้องเอ้ย อึ๊บ ทางก็ยากเด้อพี่น้อง <laughs> ย่างนำตาฟังห้วย ใช่ไหมเสือ อึ๊บ โดนพี่น้องโดน หนูท้องขาวอีกแล้ว โอ้ย เรียบร้อย หงายท้องปังงางเลยพี่น้อง อู้ หนูท้องขาวเนี่ยมาตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ รุ่นหนูแพงหน่อยเลยพี่น้อง ท้องขาวตัวนี้ วางคนนี้ก่อนพี่น้อง ใส่ไปใส่เดี๋ยว โอ้ยนี่ครับ บ่โดนครับหลังนี่ ทางเทิงหันได้ใส่บ่พี่น้อง บ่ได้ใส่นะทางเทิงโอ้โหย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยดี เอาให้เบิ่ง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 ซ้ำนี่พ่อพี่น้อง อ๋อ นี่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  โอเคครับ โอ้ย หนูกำลังลุ้นๆพี่น้อง เอามาแล้วครับมาแล้ว แต้มที่สามมาแล้ว แต้มนี้ว่าไง โอ้ยแต้มนี้บ่โดนครับ แต้มนี้ไม่โดนครับผม ทางนี้ว่าไง บ่โดนครับ โอ้ยอิหยังวะ เป็นแต่ถือดีแท้ๆ เทิงนี่ หวยมันครับพี่น้อง ฮึบ โอ้ย ห้อยเก็ดกินข้าว เบิ่ง พี่น้องห้อยเก็ดกินข้าว เออ หนูน้อยตัวเดียวนี่วะพี่น้อง บ่ได้บอกแฮงเด้อ คลิปนี้ หนาวครับ โอ้ย เบิดแล้วบ่พี่น้อง อาจสิเบิดแล้วล่ะครับ กับดักเฮา ไป สรุปผลงานอยู่รถพุ่นล่ะครับ พี่น้อง ผลงานรวมพี่น้อง เฮ้ย นี่ครับ เอา ขอฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ลาไปด้วยภาพบรรยากาศไฮ่ทุ่งนา แดดขึ้นแล้วครับ คลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายครับผมพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆ ใส่กับดัก นี่แหละครับผม 10 กว่าหลังพี่น้อง 11 12 หลังครับ เอา ขอบคุณครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมลูกอีสาน ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอกครับ เฮ้ย ไปครับผมพี่น้อง เมือบ้าน